สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TO TEE Channel ครับ วันนี้ที่พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ หลังจากที่ เมื่อคืนนะครับหรือว่าหลายๆมือนะครับช่วงนี้ รู้สึกว่าฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็ สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำอยู่หน้านะครับ ว่าเพิ่นจะมีน้ำมี หญ้ามี อหย่างหลายบ่นะครับว่าน้ำเฮาสิหัวบ่นะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ชมบรรยากาศทุ่งนานะครับทุ่งนาย่ำ สายๆสักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นหน้าของเฮานะครับพี่น้องนะครับ หน้าตรงนี้ก็คือเฮาว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เฮาพึ่งว่านได้ประมาณเดือน สองเดือนเดือนกว่าๆนะครับ เขาเพิ่นก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับอันนี้เป็นเขาว่านนะครับ เป็นเขาว่านว่านมือว่านเครื่องนะครับพี่น้องนะครับ เฮาสิย่างพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ รู้สึกว่ามื้อนี้สิมีลมลมนิดๆนะครับ ตอนกลางวันนี่สิมีรู้สึกว่ามื้อนี้มีลมครับ ท้องฟ้าเฮาก็ โล่งแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ เมื่อคืนนะครับฝนตกลงมานะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาย่างเบิ่งน้ำสักหน่อยครับว่า เพิ่น สิมีน้ำลงเหลือบ่ หรือว่าเพิ่นสิ หัวลงไปทางอื่นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้หลายๆ หลายๆพื้นที่ หรือว่าหลายๆจังหวัดนะครับมีฝนตกนะครับ ก็มีเฮ็ดให้เขาเฮ มีน้ำนะครับช่วงนี้ผู้ใด กำลัง ดำหน้านะครับดำหน้าแล้วก็มีการสามเขานะครับ สามเขาก็คือเอากานะครับกาลูกกามา มาดำมาสามตรงที่มันบ่เกิดนะครับ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับนี่ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับเขาห้องว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยด้วยครับนี่ มีน้ำมีน้ำแล้วก็ น่าจะอีกสักน้อยครับพี่น้องปล่อยเพิ่นอีกสักน้อยจังเกี่ยวปุ๋ยมาว่านครับ นี่ครับ รู้สึกว่าปีนี้นะหญ้าที่ หน้าเฮาจะบ่ค่อยมี มีหญ้าหลายหรอกครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นปากท่อครับ ปากท่อที่เฮาระบายน้ำลงห้วยนะครับพี่น้องนี่มันห้วยครับ นี่ครับหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วน้ำมันหยุดไหลแล้วครับ ช่วงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ น้ำไหลเต็ม คลองเลยแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นรู้สึกว่าจะบ่แดดปานใดครับเป็นครึมๆแล้วก็มีลม สักหน่อยนะครับ ช่วงนี้สำหรับ ผู้ใดที่มัก ใส่เบ็ดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ปลากำลังไงครับปลากำลังให้หน้ากำลังไงผู้ใด เซียนเบ็ดเซียน หาปลานะครับช่วงนี้ก็ รู้สึกว่า ก็เป็นย่ำเป็นฤดู ใส่เบ็ดนะครับสำหรับ เซียนเบ็ดนะครับเด้อนะครับเซียนเบ็ดช่วงนี้เป็นใส่เบ็ดแล้วครับ ปลาอยู่ให้หน้าน้ำน้ำน้ำเข่านี่ก็ก็มีนะครับพี่น้อง ในหลายพื้นที่ช่วงนี้ก็ เพิ่นก็ดำหน้านะครับดำหน้าสามเขา นะครับหามองหากาหา ต้นกามาสามตรงที่มันบ่เกิดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตรงหน้านะครับมื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าของเฮาครับ ยามมื้อแลงกับยามกลางวันนะครับขออภัยครับ ช่วงกลางวันนี้รู้สึกว่า สิมีแสงแดดสักน้อยนึงนะครับเป็นทรงครึมๆอยู่ครับพี่น้องเป็นแต่ เอาเขาเอากาเอา เอาเขามาสามอยู่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศครึมๆนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับ นี่ นี่ครับ คลิปนี้นะครับกับผมมีอย่างไรนะครับถ้าพี่น้องมาชม บรรยากาศทงไฮทงหน้าย่ามกลางวันนะครับ เบิ้ง บรรยากาศเขานะครับ เบิ้งบรรยากาศสีเขาสีเขาเขียวๆนะครับพี่น้องเจริญหูเจริญตานะครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเขามาเบิ้งแล้วนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปหน้าที่มา ถ้าให้พี่น้องได้เบิ้งยังก็รอค่อย การติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ